อันยองทุกคนวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันใน unboxing EP เท่าไหร่นะ 12 แต่จริงๆ EP 12 เนี่ยเราจะตัดเป็น unboxing ที่แบบว่าเรารอคอยมานานเว้ยก็คือการแกะอัลบั้ม NCT Dream นะคะ Hot Sauce ver Jewel เนาะอันนี้เราสั่งมา 7 ปกเลยเนาะก็คือแล้วก็จะมีเกรดพิเศษด้วยก็คือเพื่อนเราเองนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาแกะแบบว่าตัวด้านในก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวรอเพื่อนโทรมา แต่แบบตื่นเต้นอะคือแบบไม่รู้อะแต่ตื่นเต้นอะทุกคนเห็นไหม เอา แกะกล่องเอ้าอะไรมาเนี่ยตัดกล่องไม่ขาดว่ะ เออช่างเถอะ แต่แบบ เราอะตื่นเต้นมากเว้ยเออทุกคนเราจะบอกว่าเรามี TikTok นะเดี๋ยวจะแปะคลิป TikTok เอาไว้ด้วยแหละ เนาะ แต่ว่า TikTok เราอะตอนแรกเราลงไปแล้วคลิปหนึ่งเนาะแต่ว่ามันโดนปิดกั้นทุกคนมันขวางการเป็นดาวของเรามาก เราก็เลยแบบ เออ ว่าจะมานั่นก่อน อะไรอย่างงี้เนาะแต่แป๊บหนึ่งนะโอเคเราแกะออกมาแล้ว น้องเจ็ดปกของเรานั่นเองนี่เจ็ดปกใช่ไหมเจ็ดปกแหละ นี่เราเอาน้องออกมาแล้วเนาะนี่เป็นของแถมแบบเยอะมากเราจะมารีวิวของแถมกันก่อนซึ่งเราก็ เพื่อนโทรมาแล้ว เอ้าเผลอไปกดปิดกล้องอะ แบมเปิดกล้องเลย
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินปะ
ได้ยินแบมได้ยินเขาปะ
ได้ยินได้ยิน
เขาจะแกะอันนั้นออกมาก่อนอะไรวะ มันคืออะไรนะ ไอ้นั่นอะ
อ๋อ
ของแถม
อ๋อ
คือมันต้องแกะอันนี้ออกใช่ป่ะพลาสติกออกเราถึงจะเห็นของแถมอะ
คืออะไร
มันเป็นพวงกุญแจอะเนี่ย ถ่ายคลิปด้วย
อ๋อมันน่าจะเป็นพลาสติกมั้งไม่รู้อะ
เนี่ยมันเป็นพวง ไม่คือมันเป็นแบบว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องร่วงก็เยอะอยู่เหมือนกันนะดูดิ
ของแข็งหรอ
เออนี่
เยอะแหละ
เป็น frame card กับพวงกุญแจ พวงกุญแจได้ครบ7คนเลยอะ แต่ว่าเหมือนมันต้องแกะฟอยล์ออกหรือเปล่าอะเขาไม่แน่ใจอะ
ใช่ก็มันเป็น
เนี่ยมันเป็นแบบขุ่นอะ
เหมือนเคยซื้อเข็มกลัดมาแล้วมันก็มีที่ให้ลอกอยู่ เออมันต้องลอก
ลองลอกออกใช่ป่ะถ้าลอกออกมันจะเห็นเป็นในนั่นเหรอ ค่าเห็นของเหลินจิ้นแหละ
เหมือนเคยซื้อเข็มกลัดมาแล้วแบบเออก็งงว่าทำไมมันแบบมันเป็นรอยใช่ไหมมันเป็นรอยขีดๆใช่ป่ะแล้วมันก็ขุ่นๆก็เลยแบบอ้าวเฮ้ยทำไมมันเก่งวะแต่ว่าพอรู้วิธีมันเป็นพลาสติกเว้ยพอแกะออกมามันก็แบบใสอยู่ก็เลยเออ
แบมตอนเนี้ยหน้าแบมอะ
ก็งงตั้งนาน
ออกกล้องด้วย
เอ้ยไม่ได้ดิ
เขาพยายามอยู่เดี๋ยวเขาหาอะไรเดี๋ยวเขาปิดให้เดี๋ยวเขาปิดให้
เออเดี๋ยวค่อยปิดไว้หน่อย
เดี๋ยวเขาปิดให้เขาแกะก่อน นี่อัลบั้ม
อันนี้คืออะไรอะจริงเหรอ
จีเวล
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปแกะทีละอันก่อน คือแบบ กล่องใหญ่กล่องมันไม่ได้ใหญ่หรอกแต่ว่าเขาเปิดคลิปไปแล้วแหละ เอง TikTok ค่ามันแบบไอ้นั่นอะ
แต่ ทำไมโดนปิด
มันขวางการเป็นดาวของเขาอะมันปิดกั้นเขาไม่ให้เออเขางงหนักมาก
อ๋อ หายสอง
แต่ว่าเขาไม่ได้แปะมาว่าใครเป็นใครอะเอาไงดีต้องเลือกสุ่มเหรอ
อ้าว
เออ
ชิบหาย
แต่ว่าเขาเลือก7ปกมาให้เว้ยแต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่าแบบใครเป็นใครมา
อืม
อ๋อมีมาแปะแปะแปะมา
ก็เองก็แกะก่อนเดี๋ยวไม่ใช่เหรอ
แปะแปะมาแปะมาอยู่ด้านบนเห็นแล้ว เดี๋ยวแกะออกก่อนเราจะแกะของ
เก็บบ้างน้อง
คนอื่นก่อน โอ้ยอยากเจอแบมแล้วว่ะ คือแบบการแกะก็คือรุนแรงมาก คุณเขากำลังหามุมก่อน อุ้ย
น้ำตาแห่งคำ
เดี๋ยวเขาอุ้ยเขาว่าเขาต้องเอาอันนี้ออกก่อน
ลูกจะมาหาฉันไหม
มาอยู่แล้วแหละมาทุกคนยกเว้นแจมินอะ
อ๋อ คือลูกไม่รักคือแบบ
เออเพราะว่ามันแย่งลูกเขยคนโปรดไปไงมัมหมี่มันแย่งลูกเขยคนโปรดไงมันก็เลยไม่รัก
ใจสลาย ไม่อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้
อะไร
บางทีหนูอยากอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยก็ขับลูกเขยให้หนูอะไรอย่างเงี้ยหนูอยู่คนเดียว
เฮ้ยน้องแจมไม่รักแม่เลยเหรอลูก ก็คือใช้เวลาแกะก็คือปาไป5 นาทีแล้วอะ
เนี่ยฉันร้องไห้รอแล้วนะ
นี่ได้แล้วได้แล้ว
ออกมาเป็น
เขาแปะปกมาให้เราไว้ค่ะเห็นแล้ว เขาจะไปรีวิวก่อน
ก็ทำหน้าชาตลอดปี
<laughs> นี่7ปกนะ นี่แล้วก็ให้กล้องด้วย
แต่มันไม่ได้ feel ตั้งแต่แบบ
เออ
มันไม่ได้ feel ตั้งแต่
7 ปกเนาะ
เกาะแกะไอ้เนี่ย
เดี๋ยวเรียงปกก่อน
เกาะแล้วนาทีนี้เกาะแล้ว
เดี๋ยวเรียงปก มันเรียงยังไงบ้างนะถ้าเรียงตามไอ้นั่นอะเรียงตามอายุอะมาร์คใช่ไหมเหลินจิ้น
มาร์คเออร์จินเจโน่
อันหนึ่งนะหาเหลินจิ้นก่อน
ไอชานแจมินจันเลอร์ที่สองอ่ะกูท่องแฟนชานได้แล้วคือ
มาร์คเหลินจิ้นแล้วก็เจโน่เมื่อกี้เจโน่ไปไหนแล้ววะ
จำได้
เจโน่
ทีนี้ช่อง6
แล้วก็ใครนะแฮชาน
yes
แฮชานแล้วก็แจมิน
น้องแจม
เฉินเลอร์
คนไหนคนไหน
แล้วก็จีซอง เราจะแกะของจีซองก่อนเพราะว่ามันไม่ใช่ของเรา <laughs> อันนี้เราจะมาแกะปกจีซองกันนะเฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ
มือสั่นแล้วอะทีฉันพูด
เขาจะให้กล้องดูก่อนแล้วเขาก็จะให้แบมดูโอเคปะ
แบบ
เหนียวมาก
ดูจากซองแล้วคือน่าจะแบบเหนียวมาก
โอ้ย
นึกถึงซองขนมอะไอแบบสมัยก่อนอะไรอะยำยำไวๆมาม่า ที่นั่นอะ
โอ้ย
เหนียวมาก
เหนียวกาวมาก
กากาโฮมันเป็น
โอเค โปสเตอร์มันเป็นโปสเตอร์สุ่มปะวะ
ไม่รู้อะ
ให้กล้องดูก่อนแล้วกันนะถ้าไม่สุ่มไม่น่าสุ่มโอเคไม่สุ่มได้จีซอง
อ๋อเอออะไรอยู่
ก็คือเขาเลือกปกมาแต่ว่าไม่ได้เลือกอะไรนะ ไม่ได้เลือกการ์ดมา
ไม่ได้เลือกอ่า
แล้วการ์ดแม่งอยู่ข้างในอ่ะคือแบบ
คือคนนั้น
เออลืมรีวิวปก
ต้องมานั่งเปิด
เออ
แล้วต้องเปิดเบาๆด้วยกลัวแตกมาเนี่ยถ้าแกะ
เออแล้วข้าเป็นคนแบบว่ารุนแรงอะเอง เออ เฮ้ยเปิดไม่ออก คลิปเนี้ย
ไม่เองไม่ได้รุนแรงเองไม่มีแรง
เฮ้ยเปิดไม่ออกอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงขอเอาน้องออกมาก่อน
เองไม่มีแรงสิ โอ้โอ้โอ้ นาทีชีวิตแล้วหนึ่ง
<laughs> ทำยังไงดี
ดูไปพร้อมกันนะคะทุกคน
ทำยังไง
แกแล้วฉันก็ช่วยแกะไม่ได้อะฉันก็อยากจะช่วยแกะแหละแต่แบบ แกะบ้าผีไทยอ
เองมันเปิดน้องไม่ออกอ่ะทำยังไงดีถ้าแตะขึ้นมาเขาซวยเลยเนี่ย
หายแล้ว
ข้าพยายามอยู่
มันมีล็อกไหมลองแกะออกดู
ทำพยายามอยู่อ่ะมันติด
ทำไมเขาแกะง่ายกันจังวะทำให้คนอื่นเขาดี
ได้แล้ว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 โอเคนี่รีวิวเราต้องรีวิว
เออนาทีชีวิต
ฟอร์ตบอลก่อน เอ้ยดึงออกก็ยากเนี่ย มันเอสเอ็มมึงทำอะไรให้มันง่ายๆหน่อยไม่ได้หรอวะเห็นใจคนที่เก็บไม่ได้อะ อุ้ยดึงออกไม่ได้อะ เองมันแค่ทำไม่ได้อยู่แล้วอะอะไรของข้าวะเนี่ยข้าไม่เหมาะกับการแกะบั้มเลยวะ <laughs> จะเปิดให้ดูก่อนแล้วกัน
มาพระเจ้า
นี่แจมินเฉินเลอร์
ยังไงก็
แล้วก็มีแฮชานเจโน่แฮดโน่ว่ะ
เอาละ
แล้วก็ซองเหลิน แต่ว่าทำไมในกล้องมันดูแบบว่าไม่สว่างเลยวะ ช่างเถอะ แต่ว่าจริงๆมันก็สว่างนะแต่ทำไมวันนี้ไม่สว่างวะในของมันวะ
ซิอ๋อ
เออเอาปิดยังไงอะเอาปิดถูกแล้วนี่หว่า
ลุ้นไปกับฟิล์มไม่ได้ลุ้นการ์ดอะไรลุ้นกับ
ไม่ได้ลุ้นการ์ดอะลุ้นแบบว่าลุ้นแบบกูแกะออกไหม ไอ้เหี้ยตรงนี้
มันยังไงวะดิ
อีกแล้วมันแกะไงวะเองปัญหาหนักอีกแล้วข้าเจอแต่ปัญหาหนักๆทั้งนั้นเลย ข้าจำไม่ได้แล้วเขาอ๋อนี่เขาแกะ
เออ
อย่างนี้เอ้ยมาว่ะ อุ้ยน่ากลัวมากแม่
เออเอาวะสักหน่อยเว้ย
เดี๋ยวข้าแป๊บนึงการ์ดอยู่ไหนวะอยู่ตรงเนี้ย ไอ้เหี้ยน่ากลัวโอเคได้แล้วได้แล้ว เพิ่งอีมันทำยังไงถึงไม่เห็นการ์ดวะเอ้ยข้าต้องเอาอะไรมาบังก่อนดีอะ
จี้บ็อกเกอร์
อันนึงอันนึงอันนึง อันนึงนะเอานี้มาบังก่อน
โอ้ย ลุ้นว่ะ
<laughs> ให้คนอื่นดูก่อนได้ปะเรื่องเราต้องเอามาทีละใบ
ลุ้นว่ะ
เอามาทีละใบนะอันนึงมันมีอันไหนที่แบบว่ามันโอเคเราจะเอาใบที่มันไม่เห็นลายเซ็นก่อนให้คนอื่นเขาลุ้นก่อน ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะได้ใครทุกคนเราได้ใคร เพิ่งต้องให้เขาดูก่อนโอเคแบมบอกกันได้ใคร
ใครวะ อะไร
เห็นนะ เดี๋ยวเพิ่งนะใจเย็นนะอันนี้ปกตีซองนะโอเคข้าจะดูแล้วนะหนึ่งสองสามเจเลอร์
เขาเป็นแฟนกัน
เขาเป็นแฟนกันว่ะโอเคเมื่อกี้คือ
สาว
ได้อันนี้ได้เฉลเลอร์
น่ารัก
อ่ะ เป็นไอ้นั่นแหละ
ลูกสาว
ทุกคนเห็นไหมใคร โอเค ดู <laughs> อะไรอะไร อะไรแล้วเขาดูได้แล้วใช่ไหม
เอ๊ะทำไมต้องเป็นฉันวะทำไมไม่ของกูวะ
หนึ่งสองสามเฮ้ยจ้า
มึงไม่ของกู
ไม่เป็นไรเราจะสลับการ์ดกันอยู่แล้ว โอเคคนนี้ได้แฮชาน
ไม่เป็นไร รอดูก่อน
เองเข้าว่าคลิปนี้น่าจะนานว่ะแบบน่าจะแบบประมาณ20 นาทีก็จะแกะเสร็จ
จริงเจ็ดจะเจ็ด เจ็ดอันอะอัน
เออ
แบบ
พอจะครบ7 คนก็คือแบบ
ลุ้นจนแบบ
เอ้าปิดไงวะ เอ้ามันปิดไงอะ
เอา
เองเข้าปิดไม่ได้อีกแล้วว่าทำยังไงดี อ๋อปิด
วางไว้ก่อนก็ได้มั้งค่อยมานั่ง
ไม่สนิท ปิดไม่สนิทโอเคไอ้ประเด็นคือว่าพวงกุญแจแบบเยอะมากอะมันแบบมันบังไปหมดเลยอะเดี๋ยวเขาเอาอันนี้ออกก่อน ต่อไปปกเซลเลอร์ปกเซลเลอร์คือจะพยายามนะ
มาแล้วหนึ่ง ลูก แยกหวย
เซลเลอร์
ลูกสาว
เราจะอยากแกะแบบเร็วๆแล้วอะเราทำไม่ได้อะ
เราไม่ได้แหลกห้องขนาดนั้น
นี่ปกน้องเลอร์ แล้วก็จะมาเป่ายิงฉุบกันว่าใครจะได้แกะก่อน ปกน้องเลอร์ก็ต้องเป็นปกน้องเลอร์ปะ
อืม
เขาน่าจะมาตาม
จีสองและจีสองน่าจะเป็นน้องเลย
นี่มีคนสั่งถ้าได้การ์ดดีก็คือ <laughs> โอ้ยแกะไม่ออกอีกแล้วอะไรวะเออลืมให้ดูปกก่อน
อ๋อ เองเออ
เฮ้ยข้าแกะไม่เคยออกเลยอะแกะอุ้ยอันนี้แกะง่ายอาจจะได้บิมดีๆ
ลูกเองจะมาไหมเนี่ย
อุ้ยเขาว่าอันนี้ได้จีสองเพราะว่าเขาเห็นมันเหลือบออกมาแต่ก็ไม่แน่ใจนะแต่รู้สึกมันใช่
ก็บอกแล้วเขาเป็นแฟนกัน เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนแล้วกัน
เออเป็นเพื่อน อุ้ย AR คลิปอันไหนม่วงๆวะเห็นแบบเมื่อกี้ ซึ่งนะเขาพยายามเอาการ์ดออกมาอยู่แต่ว่ามันหยิบยากมากเลยอะตอนเนี้ยแต่เขาว่า
จะ
บัมนี้ได้จีสองเพราะว่าเขาเห็นแล้ว
อืม
มาร์กว่ะ
มี
อ่ะทุกคนเปิดดูแล้วนะ
ลูกเขย
มาร์คอุ้ยแต่ว่าน้องคนนี้ดีมากเลยอะ
ทำไมอ่ะ
แต่ว่าน้องเขาเมนมาร์กไง แล้วก็
อ๋อ
อ่ะแบมเออแบมลืมให้แบมดูอ่ะ
มาแล้วหนึ่ง
มาร์ค
อ๋อก็น่ารัก
แล้วก็เมื่อกี้เขาเห็นแล้ว
ลูกเขยอะเนาะ
เขาเห็นแล้วจีซองอ่ะ
อุ้ยเจ็บ แต่ว่าข้างหลัง
ไม่บินกูไม่มาเลย เฮ้ย
ขอภาวนาให้มาเถอะให้เพื่อนกู
ให้เพื่อน
มาหาแม่เถอะ
เออให้เพื่อนคนนี้แบบ
หนูลูกมาเถอะ
เอาปิดไงวะเอ็งข้าปิดไม่เป็นอีกแล้วอะ
มันไม่ล็อกกล่องเมื่อกี้
ไม่ใช่มันเอาอันนี้ออกอันนี้มันปิดยังไงอะ เอาสวยแล้วกูปิดให้เขาไม่ได้อีก ทำยังไงดีคะเต็งปิดไม่ได้อะ เพราะว่ามันนานเพราะว่าอะไรวะเพราะว่าปิดไม่ได้นี่แหละ
เออมันมีตรงนี้แหละแกะแบบก็จะดึงออกมาดึงแรงก็ไม่ได้กูก็
เดี๋ยวค่อยมาแกะเดี๋ยวค่อยมานั่นแล้วกันนะปิดไปก่อน
ค่อยมาปิดก็ได้
เออเอาไอ้เหี้ยปิดไม่ได้ เอาเฮ้ยเดี๋ยวข้าเอาอันนี้ออกมาดีก่อนวะกระดาษ จะพยายามนะทุกคน ต่อไปมาไปอีกชุบมา
ใครวะเอาของเองใช่ไหม
ปิดตาแล้วหลับตานะ แล้วเราว่าใครจะได้แกะก่อน หนึ่งยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ แบบออกอะไรอะ แพ้แบบแกะก่อน เอาใคร
เอา อินจุนก่อน
อินจุน อินจุนลูกสาววันนี้ก็เป็นอินจุนนะคะ น้องเดินจินของเราเองนะคะ เอ้ยข้าจะพยายาม หรือว่าเราคน เอ้ยเดี๋ยวเอาการ์ดแยกกัน เองข้าว่าข้าพยายามมากๆเลยเนี่ย
เออป้าพ่อเลย
โอ้ยแกะยากแบบนี้ได้เมนหรือเปล่าเนาะ
มันจะดงเหลืองต้องมาอะไรเมื่อกี้ซองเริ่มมาดงเหลืองต้องมาแล้วไม่ได้ดิตรงนี้คือแบบเรือแรงมาก
เออดงเหลืองอะ
ไม่มาแล้วข้าผิดหวังข้าแบบข้าซอยข้า
แล้วถ้าได้ดงเหลืองขึ้นมาจริงๆอะ
อะไร
นี่น้องอินจุนปอยหวาน
เฮ้ยหวานกบหวานเจี๊ยบไม่มีอะไรเป็นมากกว่านี้แล้วตัดขาเลยทีเดียว
จ้ะ โคตรขี้อวยเลย
ลูกฉันน่ะ
โอเค ไอ้ขี้แกะไม่ออกเนี่ย กูเกิดปัญหาหนักอีกแล้วแม่กูแกะไม่เคยออกกับเขาเลย
มาเถอะ
เราต้อง
แม่เองแบบ
อ๋อนี่ข้ารู้แล้วมันสอดไปด้านในเว้ยจะถึงค่อยนั่นโอเคข้าจะจำไว้ว่ามันทำยังไง เฮ้ยอันนี้ไม่เห็นว่ะ สีเขียวเห็นสีเขียวออกมาแบบๆเลยแต่ว่าข้าจะพยายามทำยังไงก็ได้ให้เอ็งข้าจะทำยังไงดีให้มันแบบว่าไม่เห็น ปิดก่อน เฮ้ยยังไม่เห็นนะไปถึงกลัวยังไม่เห็นนะ
สีเขียว
เฮ้ยแล้วทำไมมันไม่คว่ำหน้าวะ แกะหยิบไม่ได้ หยิบการ์ดไม่ได้ โอเคหยิบได้แล้วโอเค มันคว่ำหน้ามีลายเซ็นไหม
ประกาศแบบมิสยูนิเวิร์สอะไรอย่างงี้ล่ะ
โอเคเราจะให้คนอื่นดูก่อนเราจะยังไม่ดู โอเค เพื่อนหวังว่าจะได้แฮชานกับเหลินจินนะคะเพราะว่าดงเหลินแต่เราก็ไม่รู้ว่าได้ใครโอเค เราให้คนอื่นดูแล้วเราให้แบมดูต่อ อะไร
ลูกรักฉัน
โอ้ my god หอมหัวลูกค่ะ ไปก็
รักลูกมาก
ปิด
หมดเลย
แล้วก็อันนี้เราจะให้คนอื่นดูก่อน
ความหวังก็เป็นจริงแหละ
เออแบบแม่งโชคดีว่ะอ่ะให้คนอื่นดูก่อน
ขอบพระคุณ
โอเคเราจะให้แบบดู
เฮ้ยเกฉันก็เอานะเว้ยถึงมันจะแบบ
โอ้ my god ออินจุน
ลูกมากูมากอะลูกมากูมากกูปริม
ออินจุน
กูปริม
ออินจุนมาแบมอันนี้ต้องแลกแล้วแหละอันนี้ประสบความสำเร็จไปแล้วออินจุน
ประสบความสำเร็จแล้วนะทุกคนตอนนี้ นั่นแหละค่ะฉันก็พูด
อุ้ย ไอ้เหี้ย
อ๋อหัว
แล้วกูเอาใครดีวะ
ฉันบอกแล้วลูกฉันไม่เคยทิ้งฉันที่ถังขยะ ฉันจะพูดแค่นั้น
เออขอโทษที่เขามันเป็นมัมหมี่เหี้ยแล้วกันนะ
แหมแกฉันก็ไม่แพ้หรอกจริงๆมันมีทองอะ
เออ
เลเวลก็ไม่ได้น้อยๆเลยนะ
เอาไว้นี่ก่อนแล้วกันเอ้ยทำไงดีวะ
แต่ลูกก็ยังรักฉันเลยฉันก็ยังโอเค
ต่อไปเอาใครดีมา หลับตาหนึ่งสองสาม โอเคข้าแพ้ ข้าเลือกใครก่อนดี
เองของเอง
<laughs> ข้าเลือกมาก่อนแล้วกัน
เองของเองมีใครบ้างวะ
เขามีมามิโน่
สามเออโอเค
สามมัน อันนี้มาใช่ไหมใช่เชื่อแล้วกูแบบปวดใจ
ลูกเคยคนโปรดนะเมื่อวันแต่ยังไงสิ
เลือกเคยคนปวดเออลืมให้เขาดูอ่ะแกะไปแล้ว อุ้ยเมมจะเต็มแล้วอะ ต้องไปลบ RV ทิ้งอีกแล้ว โอเคอันนี้
จะมีความสุข ขอสองเหอะช่วงนี้แบบหลงรักไม่ไหวเข้ามาก็ขอเหอะ
ข้าอยากแกะเร็วๆแบบคนอื่นได้บ้างแต่ว่าทำไม่ได้ว่ะ อ่ะนี่มาร์ค อันนี้โปสเตอร์มานะคะ อ่ะ
อืม
พยายามแล้วพยายามแกะเร็วๆแบบคนอื่นเขานะแต่ว่าตัวเองไม่มีแรงจะแกะ
โอ้ย
ขอโทษละกันที่แบบมีแรงแค่นี้อะ
ไม่เป็นไรเล่นเอาเล่นคลิปเอา
ถ้าได้แจมินก็คือแบบกูปิ่มเลยอะ ลืมไปดู
เรื่องมา ดีแรง
มือข้าสั่นอะเอง
ใจเย็นก่อน อย่าเพิ่ง
อุ้ย
แค่นี้เองเข้าว่าเดี๋ยวเองแกะไปอ่ะชินเดี๋ยวก็ชินเก็บปั๊บเลยนะ
ไอ้เหี้ยนี่แกะยากว่ะอ้าวแกะยากเมนมาแล้วแหละ
เอ๊ะ หรืออะไรหรือยังไง
อุ้ยแกะไม่ออกอ่ะ เฮ้ยจริงจังเนี่ยมันแกะไม่ออกอ่ะ อุ้ยกลัวแตกว่ะไอ้เหี้ยแม่ง
อุ้ยเองข้าเคยเห็นทวิต
เองมันงัดไม่ เองมันงัดไม่ออกอ่ะ
แบบอะไรวะบ้านพี่มาร์กอะแบบแตกเลยอะแบบส่งถึงบ้านไอ้เหี้ยเลยแบบกลัวมาก
แต่นี่มันเป็นของเขาไง อุ้ยเองข้าแกะไม่ออกอ่ะทำยังไงดี
เออ
เนี่ยคลิปนี้ก็จะบ่นอยู่แค่แบบว่าเองแกะยากว่ะ
แกะไม่ออก
เองข้าแกะไม่ออกว่ะ
ทำไมดีวะข้ากลัวมันแตก
มาแล้วเสียงแกะกลับมาแล้ว
อ่ะมาแล้ว
ถึงแกะกระแตกออกมาแล้ว
ยังไง โอ้โห
เองมันกดลงไปลึกมากอ่ะอันเนี้ย
ชีวิต น้ำตาไหลปีคืออันนี้มันแน่นอะใช่ไหม
เอออันนี้แน่นมาก เกียกูว่าคลิปนี้ต้องมีการสคริปต์แล้วแหละ อุ้ยมันแกะไม่ออกอะทำยังไงดี
ต้องมีอะไร มันมีวิธีแกะปะ
ไม่มีค่ะไม่ได้ศึกษามาแค่แกะอย่างเดียว
เอ้า
เองอันนี้มันแกะไม่ออกมันเพราะว่าเหมือนมันกดไปลึกมากเลยอ่ะ
เอง เอง
อุ้ยจะหักไหมเนี่ยลูก โอ้ยเออได้แล้วไอ้เหี้ย <laughs> มันลงแกะจนเหงื่อแตกอ่ะคิดดูดิแกะจนเหงื่อแตกอ่ะ
น้ำตาไหลถึงตีนแล้วถ้าแบบถ้าแตกอะ
แตก
แต่ถ้าแตกก็เป็นของเองมันก็ไม่ได้ซวยเท่าแบบของคนอื่นเท่าไหร่หรอกแต่มันก็จะเสียใจน้ำตาไหลถึงตีน
สีเขียวข้าว่าอันนี้ได้เฉินเลอร์ เพราะว่าเขาเห็นสีเขียวอ่ะเออแต่ข้าจะพยายาม
เขียว ไม่จุนวะ ต้องปุ๋ยแน่เลย
ไม่ ใช่แต่ว่าอันนี้แหละ
ไม่หรอกมั้ง
ซึ่ง
ไม่รู้เดาก่อน
แต่ว่าเขาว่าอันนี้ได้เฉินเลอร์แน่เลย
ใครวะฉันก็ไม่รู้เลย
อ่ะเดี๋ยวให้คนอื่นดูกันเราไม่ดู
ยานทิพย์ก็คือแบบไปแล้ว
อุ้ย <laughs> เกือบแล้วไม่เห็น
อุ้ยแม่
เอออันนี้ได้
ใจลง
ใครใครอุ้ยข้าตื่นเต้นเองอะ
โอ๊ยโอ๊ย
อะไร อะไร
บอกเองแล้วกันนะ
ไม่ได้ขอเรียกเลย
ชาเอชาเอแม่
แจมินแจมินรัก ทุกคนแจมินในที่สุดแจมินก็รักแล้ว
ในที่สุด
อุ้ยอุ้ยมาร์คมิน
สักที
มาร์คมินเอาว่ะ พูดแบบไม่ได้ ship นะ
บอกแล้วว่าเรือแดง
แต่มือสั่นนะมือสั่นพูดแบบไม่ได้ ship นะแต่มือสั่น
ช่วงนี้เขาแบบว่ามาแรงเป็นคงค่ะ
ก็คือแบบ เรือแรงอ่ะจ้าก็แบบไม่พูด
หัวแตกอะจริง
เออก็ไม่พูดดีกว่าเนาะก็แบบ
ไม่พูดค่ะ
กัปตันเดินเรือเองอ่ะ
ดูเอาแล้วกันนะคะดูผลงาน
เออ อ่ะต่อไป
อินเสิร์ตค่ะ
insert รูปด้วยค่ะ
ไปถ้าได้เอาจะมีตุยนะตุยนะ
อันนี้ใครเอ่ยทุกคน ไม่หรอกคงไม่ได้ออหรอกมั้งเขาไม่ได้มีดวงขนาดนั้นแบบอันนี้ใครทุกคน อ่ะแบบดู กับผัว
อ่ะฮะ
อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง มา
เฮ้ยเขาเพิ่งทำคลิปด้วยกันนะเว้ย
เฮ้ยถ้ารู้ใคร แฮชาติปะ โอ๊ยอีเหี้ยแฮชาติมาอีกแล้ว
ออกไปสองใบแล้วนะแล้วไม่รู้ว่าแบบแม่ออกมาอีกใบไหม
ก็คือแบบ ก็รู้เลยว่าแบบ แฮชานรักอ่ะเออ ก็คือทุกคนได้แฮชานอีกแล้วคือทุกคน
เดี๋ยว
แกแฮนมินว่ะแฮนมินว่ะปังเด้อ
เอาเรื่องนี้
ship ตลอดไม่เคยไม่ ship จ้ะต่อไปมา หนึ่งสองสาม อ่ะกูแพ้อีกแล้ว <laughs> แล้วเก็บแจมินไว้สุดท้าย
แกะเลยแกะเลย
เราจะเก็บแจมินไว้สุดท้ายจะเก็บแกะเจโน่แล้วกัน
เอออยากรู้ไอ้โน่ เจ็บคอ
มาอีกแล้ว
เคลียร์คอด่วน
อุ้ยหล่ออ่ะข้าชอบปกเจโน่มากหล่อมาก
ผู้บ่าวคนนั้น
คือเอ็งดูดิข้าใช้พลังแล้วแบบเหงื่อแตกเลยอะ ใช้พลังในการแกะเหงื่อแตกเลยอะ นี่เนาะทุกคน เป็นโปสเตอร์เจโน่
ไอ้โน่
ก็คือไม่มีการให้ดูทรงดูซองอะไรแล้วตอนนี้ แล้วก็มีอุ้ยอ่ะเป็นสองรูปนี้เป็นปกเจโน่นะทุกคน แหละลืมให้ดูเห็นปะ
ได้ได้ละโอเค
เอื้อดิมาอีกแล้วใช้พลังแกะ
เอาอีกแล้ว
เฮ้ย
คือว่าเมื่อกี้คือแกะยากสุดประเด็น
เออลูก
ใช้เวลานานมาก
ใช้เวลานานมากในการแกะลูกก็เลยมาไง
ลูกมานะแต่แบบอย่าเพิ่งยังไม่อยากออกอย่าแกะ
ลูกมาใน AR คลิปอะ
ปิดผนึกไว้อย่างดี
เองข้าอยากคว่ำปั้มวะทำยังไงดีวะ
เอาเลย
อุ้ยเห็นสีม่วงอะตอนนั้นสีม่วงใครวะ
มัน
AR คลิปสีม่วงอะ
สีม่วงมาปะ
เออมา
มา
อันนึงนะ เดี๋ยวหยิบการ์ดก่อนแม่งเอ้ยกู
ใช่ป่ะเมื่อกี้สีเขียวว่าแจมินปะ
เออมีแจมินกับใครสีเขียวมาแจมินกับอินจุนสีเขียว
เออ แต่ เออมันก็แปะไม่ได้ที่ต้องสับ ใครวะ
แต่ว่าเราแกะซ้ำมาก็คือมีแฮชานที่ซ้ำคนเดียวปะ
ใช่ตอนนี้นะ
เอออ่ะ อุ้ยทำยังไงให้มันไม่เป็นสองกล้องอะ ถ้าเป็นสองกล้องข้าก็เห็นดีว่าข้าได้ใครอะ
เอาไปเป็นสองกล่อง
ไม่รู้แม่งมันอ่ะทุกคนเราได้ใคร
เอา
อ่ะ ดีป่ะแบม
เอ นี่ขนาดกูยังไม่แกะเลยนะจะมาปะ
โอเค โอเค นั่นไง
น้ำตา
แฮชานอีกแล้วคือแบบ
ทำไมต้องไปทางนั้นวะ
เองข้าบอกแล้วข้าคือแบบ
ทำไมเขาไม่มาทางนี้วะ
เมนแฮชานตัวจริงอะ
เอา
ก็คือแฮชานรักแฮชานหลงมากเอาว่ะแฮโน่ว่ะปกนี้
เขาไม่รักกูแล้วเหรอ
เอา
เออไม่ได้ปะ
งัดไม่ออกว่ะเฮ้ยมันติดกับกาวอีกแล้วอ่ะเออ
กูเริ่มอยากรู้ของกูแล้วเนี่ย อันตรายจริงๆเข้าไปซะ
ใครเอ่ย ใครเอ่ยเอิง อ่ะ
แกเข้าว่ามีไปซ้ำแล้วแหละ
ไปซ้ำแล้วเหรอ
อืม
จีซอง
เอามาเอามา
ถ้าแบมได้แจมินก็แลกโอเคปะถ้าแบมได้แจมินแลก
เอามาข้าได้ มีก็อยากได้นะเพราะว่ารู้สึกว่าแบบแรก
ไม่ก็นี่ไงก็เราแลกแกสองใบนี่ไง
มาแล้ว โอเครอดูรอดูก่อนรอดูก่อน
แบมแกะของแบมบ้างดิของแบมเหลือปกเดียวแล้วอะ โอเคเอาของเขาสุดท้ายโอเคปะเอาของแบมก่อน
อ่ะก็ได้ก็ได้
โอเคแฮชานได้ลุ้นเลยไง คลิปนี้ก็ปาไป30 นาทีแล้วกับการแกะบั้ม ไม่มีที่จะให้ยืนแล้ว อ่ะเอากลับด้านรูปนี้คือหล่อมากไอ้เหี้ย ป๊าป๊าหล่อมาก
ที่ number one
เออที่สุดในใจ
วัน บาดใจกูเลยแล้วเนี่ย
แจมินไม่มาเลยอะ เราได้การ์ดซ้ำด้วยเจโน่ก็ไม่มาแม่งเซ็งว่ะ
เดี๋ยวอะไร เอาเออ
เราได้การ์ดเฉินเลอปะยังไม่ได้ใช่ปะหรือว่าได้แล้ว
ได้ดิได้ได้ได้
เซลฟี่นะ
เจอพี่ยัง
เซลฟี่ใช่ไหมยังไม่ได้ใช่ไหม อ่ะไอ้เหี้ยนี่มามุมแกะยากอีกแล้วอุ้ยแกะง่ายวะแกะง่ายเมนไม่มาแล้วแหละแบมบี้เอ้ย
น้ำตาไหลจริง
ข้าเห็นสีเขียว ข้าบอกแค่นี้
อย่าบอกนะ
ข้าจะพยายาม
สีเขียวแล้วเป็นอะไรกับสีเขียวก่อน ที่จะชอบสีเขียวเถอะแต่มาบ่อยไปนะ
แบม อุ้ยมันติดกาวอ่ะ แบม
เอาให้แล้ว
แบมเขาขอแลกได้ปะเออ
กูว่าแล้วว่ากูเดาถูกสีเขียวอะ
ยังไม่เห็นหรอก พูดไปก่อนถ้าขอแลกให้แลกไหม
แรกอะไร
ไม่รู้ยังไม่เห็นการเลย แต่เห็นแค่สีเขียว
ดูอะไร
โอเค
ลูกเขยลูกเขยคนโปรด
ลูกเคยใครวะอ๋อถ้าเขาอันเนี้ยออเจโน่ อุ้ย
เฮ้ย
แฮโน่
โน่น
โน่เหลินอะไรอันนี้โปแคชาน
อะไรเองไม่
อ๋อ
เอ้า
อ๋อโน่เหลินอ๋อเออ
ข้าไงสองอัน
อุ้ยแฮโน่ว่ะ
ไม่ทำไมแกฉันได้แต่รู
แฮโน่ว่ะเตง
อะไรวะ
แฮโน่อุ้ย
ไม่เองข้าจะ
แบมไม่เอาแฮชานเหรอแบมไม่เอาแฮชานเหรอ
ของเราหรือไม่ของข้า
อุ้ยแบมข้าขอนะข้าขอเหอะให้เพื่อนเถอะแบม แบมให้เพื่อนเถอะนะ
ส่งไปเลยเดี๋ยวร้องไห้แล้วนะกูยังไม่ได้เจโน่เลย
ไม่ก็เกิดได้เออนั่นแหละข้าก็ไม่มีเจโน่แบมข้าไม่ได้เมนตัวเองเลยนะเว้ยข้าได้แค่ใบเดียวอ่ะเออแบมเองดู
ข้าก็อยากเห็นเจโน่อยู่เหมือนกันนะเองสงสารข้าเถอะ
เองสงสารเถอะเองข้าแกะให้เองได้เมนตลอดเลยอ่ะ แล้วบั้มเองอ่ะไม่ได้เมนเลยนะเว้ยมีแต่บั้มข้าที่เป็นเมนเองอ่ะ มาแล้ว
ข้าอยากให้เป็นแบบนั้นเหรอ
<laughs> งั้นแบมก็ต้องแลกแล้วแหละ
ข้าอยากให้เป็นแบบนั้นเหรอ อ่ะก่อนนะ
งั้นแบมก็ต้องแลกแล้วแหละ มาละถึงลูกชายคนสุดท้ายละ อ่ะ
ไม่
เฮ้ยกดตัวเองว่ะถ้าไม่ได้แจมินนะ งอนแล้ว
เอ้าแล้วเองได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่การ์ดแจมินไง
การไหนก่อน
เขาไม่ได้
ก็ได้ไม่ใช่เหรอ
ยังเขาได้แค่ใบเดียวเซลฟี่ยังไม่ได้เลย
อยากได้ใบนึงนะค่ะจะไม่ได้
ก็บอกให้เอามาแลกไงงั้นแลกนี้ปะล่ะ
อยากแลก
งั้นเอาแฮชานเซลฟี่แลกกันนี้ แล้วแต่นะ
แล้วฉันเหลือแล้ว
ข้าเป็นคนจัดการนะแบมอย่าลืมนะข้าเลือกตามอันดับหนึ่งนะ อุ้ยร้อนอ่ะ มา
เห็นแล้วกูเห็นเลือดอะไรได้ไหม
อะไรวะทำไมนี้ไม่มีสอง
เอาไปแล้วหนึ่ง
ไม่ได้มีแล้วแหละรู้สึกได้ถึงความปาปริก้าไอ้เหี้ยหยิบยากอีกแล้วแต่เพิ่งดูก่อนอ่ะ อันนี้แหละไม่รู้ใครอ่ะอุ้ยลูกหล่นออกมา เขาว่าข้าได้ซ้ำ ทำไม <laughs> ต้องทำหน้างั้นอ่ะ
ไปเข้าไปแล้วเอง
ซ้ำปะ
ไม่เหลือ
เฉินเลอร์มาอีกแล้วรักหลงเหลือเกิน อ่ะคนสุดท้ายแล้ว เขาว่าแจมินไม่มาเลยวะเองทำไงดีวะ อ่ะ เดี๋ยวกินนะ ดีปะ เอง
ไม่กิน
ฮะ
เพราะว่าเองอ่ะจะต้องกินแทนข้าแล้วแหละ
ทำไม
ดูแล้วกันนะบ้าแตกบอกเลย
Oh my god โอ้ยแจมินมาโอ้ยร้องไห้
เนี่ย
เฮ้ย
ไม่ต้องแล้วได้แล้วไม่ต้องแล้ว
สมบูรณ์สำเร็จค่ะในที่สุดก็ได้แกะแจมินนาทีทุกคนเราจริงๆว่าจะมารีวิวให้แต่ละคนละว่าจะได้ใครบ้างเลยขี้เกียจ โอเค โอเคโอเค ถึงกับแม่มา
มาทุกคน
คือเสียงดังมากอะ
ต้องสู้นะทุกคนนะ
โอเค เราจะพอกันก่อนแค่นี้เอ้ยหรือว่าเราควรไม่พอดีเดี๋ยวค่อยมาอีกต่ออีกคลิปหนึ่งแล้วนะ
ใครบอกว่าไอเมนเองไม่มามาแล้วหนึ่งใครฉัน
เอ้ยข้าว่าเองแล้วข้าบนไปว่าข้าต้องเอาตีนตบหน้าตัวเองอะ
กินตีข้าไหม
เฮ้ยแบมเกินไปแล้วเกินไปแล้วโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมารีวิวว่าเราจะมาถ่ายคลิปหนึ่งว่าเราได้ใครบ้างวันนี้ขอไปรวบรวมใหม่ก่อนโอเคบ๊ายบายทุกคนเจอกันใหม่
เอง ใช่ แกเป็นมาแล้วใช่สิ
เกินไปแล้วเกินไปแล้ว